เออ
ยิ้มดีๆก็ไม่ได้ด้วยนะ
ฮะเออทำไมไม่ยิ้มอะ
เอาอย่างเงี้ย
ทำเหมือนแมวเลย
เออใช่
ที่ชอบอ้าปากค้างอ่ะ
อืมทำเงี้ย
เรียนแบบแมวมาใช่ไหมเรียนแบบพี่มูมาเหรอ ฮะหนูเรียนแบบพี่มูพี่เต้มาใช่ไหม <laughs> อยู่ๆก็อ้าปากค้างอ่ะ มองอะไรอ่ะ ฮะ มองอะไรตัวเด็ก อ้าว โอ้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  สำลักน้ำลายตัวเองอ่ะ ถ้ามีเขี้ยวก็คงจะแยกเขี้ยวใช่ไหมหืม
ทำปากทำอะไร
ดูดู
ทำอะไร ทำอะไรอะหนูอะ
แม่ตัวเด็ก
หนูทำอะไรลูก หนูทำอะไร
เจอนะทำงานน่ะ ตลกอ่ะ
อ๋อ ป้าก็ไปอยู่ตรงหลังกระจก ก็เลยแยกเขี้ยวใส่
ฮะ
ต้องไปอยู่ตรงนู้นเขาถึงจะแยก เอาใหญ่เลย
อะไรอ่ะ อยากจะหัวเราะอะเหรอ
ใช่อยากจะเล่น
อาจจะหัวเราะแต่เสียงไม่ออก
อ่ะหาหาหาแล้วนะหา
ฮะ
หาหา
อ้าปาก
หาหาหาตรงเมื่อกี้
ฮะ
หาตรงเมื่อกี้ไหนไหน ไหนไหนป้าอยู่ไหน ไหนป้าอยู่ไหน ไหนไหนป้าอยู่ไหน ป้าอยู่ไหน เอาแมวแยกเขี้ยวค้าง หืม เอาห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 ลังกระจก หนูจะหัวเราะก็หัวเราะสิลูก
อืม
สงสัยนะหายหายอีกแล้วนะหาหาหลังกระจก นี่
อย่าเครียด
ต้องอยู่ในกระจกเขาถึงจะยิ้มเขาสงสัย
สงสัยอะไรอ่ะเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะ <laughs> อืม